ทุกคนต่อด้วยกฐินพระราชทานของปาย งานใหญ่นะ ทุกคนวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่ใหญ่แน่นะวิ คืองานใหญ่จะเพราะว่ามันเป็นกฐินพระราชทานเนาะ คือแบบอนุโมทนาสาธุกับน้อง ทุกคนร่วมทำบุญกับน้องได้นะ เนี่ยเลขมันขึ้นเลขบัญชีอยู่เนี่ย โอนได้เลย เพราะว่านู่นแหละพรุ่งนี้เขาเขาน่าบุ๋มไม่แน่ใจว่า ปิดพรุ่งนี้กี่โมง ร่วมทำกันได้เลยห้าบาทสิบบาทได้หมดทุกคน มันเป็นบุญใหญ่ ทำเหอะทำบุญกับนุกกับปายอะทุกคนเขาทำบุญจริงๆไง คือร่วมได้ คือก็แบบ อืมเนาะเราไม่มีโอกาสได้อย่างทำแบบนี้หรอกทุกคน ถ้าน้องเขาไม่แบบเป็นคู่บุญร่วมบุญกันมา แล้วก็ส่งมาถึงพวกเราอะ ทำไปคนละนิดคนละหน่อยห้าบาทสิบบาท แม่เบญก็มาแล้ว อันนี้คือวันนี้นะ เอ่อทางวัดใบบุญเขา stream live อยู่ บุ๋มคิดว่าพรุ่งนี้อะทางวัดน่าจะ stream live ให้ดู ให้ทุกคนร่วมทำบุญโอนเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย ร่วมร่วมด้วยช่วยกันร่วมกันทำบุญทุกคนทำบุญกับน้อง ทำบุญกับน้องๆ นุกก็ไปแหละพรุ่งนี้บุ๋มว่าไปทั้งแก๊ง เผลอๆไปทั้งค่าย พรุ่งนี้นะ เพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ด้วยมันเป็นบุญกฐินพระราชทานนะทุกคนของปาย ที่วัดใบบุญ ใครที่ไปทำโรงทานไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะ ใครอยู่ใกล้ก็ไปเถอะทุกคน อนุเห็นว่าโรงทานเยอะมาก อนุโมทนาบุญกับทุกทุกคนที่ไป เราไม่มีโอกาสได้ไปอ่ะ เราก็ทำทางนี้แล้วกันออนไลน์ไปแล้วกัน อะไรแบบเนี้ย แม่เบญเขาก็มาแล้ว นี่อันนี้คือไม่รู้ว่าเขาทำพิธีอะไรทำไมถึง ถึงมาทำตอนเย็น แล้วรอดู stream live พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งทุกคน
ก็ได้ร่วมบุญร่วมกุศล เอาละครับ บัดนี้ก็จะมอบเวรประเคนใหม่ให้กับ พิธีกรจากกระทรวงวัฒนธรรมเป็นลำดับสืบไปขอเจริญพร
ในพิธีสมโภชผ้าพระกฐินประธานของเจ้าพระคุณสมเด็จพระวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในวันนี้ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ นางสาวฉัตรนภาเขียวขำ ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านประนมมือ ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านได้ ไหว้พระอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ